สวัสดีครับ ดีใจมากครับที่ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ กลุ่มเซลล์แต่ละอาทิตย์เนี่ยแหมมัน happy มากๆนะครับพี่น้องเพราะว่าเราได้เจอหน้าเจอตากัน แล้วเราก็ได้มีโอกาสฟังถ้อยคำของพระเจ้า หนุนน้ำใจซึ่งกันและกัน แล้วก็อธิษฐานกัน โดยเฉพาะยิ่งในวันนี้เป็นวันที่ดีมากเพราะผมเองจะพูดเรื่องสี่สิ่งที่สำคัญสู่พลังเหนือสิ่งรบกวน อยากถามพี่น้องหน่อย เคยมีเรื่องอะไรรบกวนใจบ้างไหมครับ ถ้าบอกว่าไม่มีเนี่ยแม่ต้องขอโทษทีไม่เชื่อครับ <laughs> เพราะอะไรเพราะชีวิตจริงเนี่ยมันคงมีบ้างแหละครับพี่น้องเป็นครั้งเป็นคราไปแต่ที่สำคัญคือว่าและตอนนี้มีเรื่องอะไรรบกวนใจบ้างหรือเปล่า พี่น้องครับมีผู้ชายคนหนึ่ง เขาจ้างช่างไม้คนหนึ่งมาช่วยซ่อมโรงนาเก่าๆของเขา ช่างคนนี้เนี่ยทำงานมาแรกเสร็จ คือเสร็จแบบกระท่อนกระแท่นปัญหาในวันนั้นมันเยอะจัง ปรากฏว่ารถของเขายางแบนทำให้เสียเวลาทำงานไปเป็นชั่วโมง เลื่อยไฟฟ้าใช้อยู่ดีๆเอานั้นดับซะนี่ จนรถของเขาเนี่ยเป็นรถกระบะเนี่ยเรียกว่ารถพันปีก็ว่าได้ขับขับไปมันก็ดับอีกดับเสร็จก็สตาร์ทไม่ติดณขณะตอนขับกลับบ้านเนี่ย เขาเลยต้องไปนั่งสงบจิตสงบใจที่โขดหินแล้วกว่าจะทำให้มันติดเนี่ยก็โอ้โหเหนื่อยเลย ดังนั้น วันนั้นก็เป็นวันที่ค่อนข้างจะ มีเรื่องกวนใจเยอะเหมือนกัน แล้วเมื่อไปถึงบ้านเนี่ย เขาก็แนะนำนะครับนายจ้างให้รู้จักกับครอบครัวของเขา ขณะที่เอ่อเหมือนกับว่ากำลังเดินไปนะยังหน้า หน้าบ้านเนี่ยนะหรือว่าหน้าประตูบ้านเนี่ยปรากฏว่านายจ้างเนี่ยสังเกตเห็น นายช่างคนนี้หยุดอยู่ครู่หนึ่งที่ต้นไม้ต้นเล็กๆต้นหนึ่งหน้าบ้าน แล้วก็นายช่างคนนี้ก็ทำอะไรแปลกๆคือแกเอามือแกเนี่ยไปแตะปลายกิ่งต่างๆนะไปแกะปลายกิ่งต่างๆของของต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยด้วยมือทั้งสองข้างของเขา แล้วจากนั้นก็เปิดประตูเข้าไปในบ้านพอเปิดประตูเข้าไปในบ้านปรากฏว่าเขาเปลี่ยนไปเมื่อเปลี่ยนเป็นคนละคนอย่างสิ้นเชิงเลย ใบหน้าของเขาอยู่ดีก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มเขากอดลูกเล็กๆทั้งสองคนด้วยความรักและความอบอุ่นและมีหนำซ้ำยังจูบภรรยาอีกต่างหากแม่ดูแล้ว เป็นปลื้มดูแล้วสุขใจมาก แต่หลังจากนั้นเนี่ย นะเขาก็เดินมาส่งนายจ้าง ที่รถ ขณะจะเดินกำลังจะเดินผ่านในต้นไม้ต้นนั้นเนี่ย ด้วยความอยากรู้เนี่ยนายจ้างก็เลยถามว่าไอ้ตอนเดินเข้าไปในบ้านเนี่ย เห็นคุณหยุดแป๊บในที่ต้นไม้ต้นนี้แล้วก็เอามือไปแตะแตะแตะไอ้ใบแตะแตะกิ่งของต้นไม้ต้นนี้ใหญ่เลย ทำทำไมอ่ะ เขาก็เลยถามนายช่างคนนี้ นายช่างคนนี้ตอบว่าไงรู้ป่ะนายช่างตอบว่างี้ นายครับนี่เป็นต้นไม้แห่งการรบกวนใจของผม นายก็ฟังงงอ่ะต้นไม้แห่งการรบกวนใจแปลว่าอะไร คนนี้ก็อธิบายต่อผมเนี่ยรู้ว่าเรื่องรบกวนใจเนี่ย มันเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้น มันจะมีเกิดขึ้นเป็นครั้งเป็นครา เมื่อเราทำงานแต่สิ่งหนึ่งที่ผมทำคือว่าผมจะไม่ยอมเอาเรื่องรบกวนใจเข้าไปในบ้านที่มีลูกและภรรยาอยู่ด้วย ผมจึงแขวนเรื่องรบกวนใจทั้งหมดไว้นอกบ้าน ไว้ที่ต้นไม้ต้นนี้ทุกคืนก่อนเข้าบ้าน พอตกเช้ามาเนี่ยผมก็จะตื่นขึ้นมา แล้วจากนั้นออกจากบ้านแล้วก็ไปหยิบไอ้สิ่งที่ผมเองแขวนไว้เมื่อคืนเนี่ยกลับมาใหม่กลับไปทำต่อใหม่ หลังจากนั้นเขาก็หยุดสักพักหนึ่งแล้วก็ยิ้ม แล้วก็พูดต่อว่า นายครับแต่มันน่าตลกนะ คือเมื่อผมออกจากบ้านมาตอนเช้าเนี่ยเพื่อจะหยิบไอ้ไอ้ไอ้เรื่องกวนใจของเมื่อคืนเนี่ยปรากฏว่ามันไม่เยอะเหมือนเมื่อคืนนะนะเหมือนอย่างที่ผมเองจำได้ตอนแขวนมันไว้ตอนก่อนนอนเนี่ยมันเหมือนกับมันหายไปไหนก็ไม่รู้ พี่น้องครับผมอยากจะถามหน่อยว่า เรามีปลูกไว้สักต้นหนึ่งคนละต้นหน้าบ้านดีไหมครับพี่น้อง <laughs> ไอ้ต้นไม้แห่งการรบกวนกวนใจจะได้นอนหลับสบายแต่ละคืนแต่ละคืน นะพี่น้องครับแต่เชื่อไหมครับว่า เรามีต้นไม้ที่ดีไปกว่านั้นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เอาเรื่องกวนใจของเราไปแขวนไว้ที่ต้นไม้นั้นเอง แล้วต้นไม้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับพี่น้องแขวนไว้คืนนี้ตื่นมาอีกทีนึงปรากฏว่าความรู้สึกรบกวนใจหลายๆอย่างหายไปหมดไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเออกลับมาเอาแปลกใจมาเอาทำไมเมื่อคืนยังว้าวุ่นใจเลยพอเราแขวนเสร็จปั๊บแล้วเข้านอนปรากฏว่าตื่นมาโล่งใจความกังวลใจ สิ่งที่รบกวนใจมันหายไปจากใจอย่างอย่างแปลกมากๆอัศจรรย์มากๆต้นไม้ต้นนี้พิเศษมากนะเราเรียกว่าต้นกางเขน ดังนั้นพี่น้องครับคุณต้องมีต้นกางเขนเนี่ยครับพี่น้องปลูกไว้ที่หน้าบ้านทุกวันแล้วเราก็ไปหาต้นกางเขนทุกวันไปฝากเรื่องกวนใจไว้ก่อนนอนรับรองนอนหลับสบายเห็นไหมครับพี่น้องดังนั้นวันนี้เนี่ยหากมีเรื่องกวนใจเนี่ยนะในพระคัมภีร์เนี่ยพี่น้องแนะนำเราไว้ถึงสี่วิธีที่เราควรทำที่นำไปสู่พลังที่เหนือสิ่งรบกวนเรา หัวข้อในวันนี้อย่างที่บอกไปแล้วคือสี่สิ่งที่สำคัญสู่พลังเหนือสิ่งรบกวนผมรู้ว่าเวลามันมีเรื่องรบกวนใจบางทีมันก็ท้อบางทีมันก็ล้าบางทีมันก็เหนื่อยบางทีมันก็ไม่มีแรงบางทีมันก็รู้สึกถอนหายใจ <sighs> วันนี้พี่นะครับเราไม่จำเป็นต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ยามที่เราเองเจอเรื่องรบกวนใจถ้าเราทำสี่อย่างที่สำคัญต่อไปนี้มันจะนำเราไปสู่พลังที่เหนือสิ่งที่รบกวนเห็นไหมครับพี่น้องมาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันจากอิสยาห์บทที่สามสิบข้อสิบห้าเป็นข้อที่ดีมากๆข้อนี้จดไว้จำไว้ ใช้ได้เลยนะครับพี่น้องในยามที่เราเจอเรื่องที่รบกวนใจ พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลตรัสว่าโดยการกลับใจ และการหยุดพัก เจ้าจะรอด กำลังของเจ้าอยู่ที่การสงบนิ่งและการวางใจ แหมถ้าหยุดตรงนี้ก็ดี แต่ว่าบังเอิญว่าผู้เขียนเขียนต่อไปบอกว่าอย่างนี้แต่เจ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยมิน่าพี่น้องหลายๆคนจึงทุกเรื่องกวนใจเนี่ยโอ้โหถมทับจนกระทั่งเรียกว่าว้าวุ่นจนกระทั่งนอนไม่หลับจนกระทั่งไม่มีความสุขในชีวิตเลยเพราะว่าเราไม่ได้ทำสี่อย่างที่พระคัมภีร์บอก นะถ้าเราไม่มีสี่อย่างเราจะรู้สึกถูกรบกวนใจง่ายและถูกรบกวนใจบ่อย พี่น้องครับจากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยท้องเรื่องหรือว่าบริบทเบื้องหลังของพระคัมภีร์ตอนนี้ มันมีเรื่องเกิดขึ้นแหละครับพี่น้องกับคนยูดาห์หรือกับคนที่อยู่ในเยรูซาเล็ม ก็คือว่านะมันถือว่าเป็นเรื่องที่กวนใจพระราชาในสมัยนั้นแล้วก็ประชาชนประชาชนยูดาห์ในสมัยนั้น เรื่องของเรื่องคือว่ามีกษัตริย์องค์หนึ่งที่มีกองทัพที่เกรียงไกรสมัยนั้นถือว่าเป็นมหาอำนาจของโลกนะประเทศหนึ่งก็ว่าได้แกเรียกว่าญาตราทัพไปที่ไหนต้องการจะไปถล่มเมืองไหนเป็นอันว่าราบคาบไปหมดพูดง่ายๆยังไม่มีใครต่อกรเขาได้แข็งแกร่งและอำมหิตมากๆนั่นคือกองทัพของนะเสนาเคริบเป็นพระราชาของประเทศอัสซีเรีย และเขาข่มขวัญ ขู่ว่าต้องการจะมารุกรานต้องมาจะต้องการจะมาคุกคามปิดล้อมและยึดเยรูซาเล็มเป็นเมืองขึ้นให้ได้ โอ้โหพี่น้องครับฟังแบบนี้เสร็จก็หนาวสิครับมันก็กวนใจอ่ะพี่น้องคุณนึกภาพจริงๆเนี่ยคุณเจอเรื่องแบบนี้ว่าเนี่ยจะมีคนมายึดบ้านจะมีคนมาทำร้ายครอบครัวจะมีคนที่จะมาทำให้ครอบครัวมีอันเป็นไปละสามละสายการเงินของเรากำลังจะย่ำแย่โอ้โหฟังดูแล้วเนี่ยมันก็มันก็กวนใจนะ นะนี่เป็นเรื่องที่กวนใจคนในเมืองเป็นเรื่องที่กวนใจพระราชาหรือผู้นำของประเทศเป็นอย่างมาก แต่ว่า แทนที่เขาจะหันไปหาพระเจ้า พี่น้องครับเขากลับไปหันหาหันไปหาคนอื่นทั้งนั้นที่พระเจ้าบอกว่าเมื่อมีเรื่องรบกวนใจนะไม่ต้องไปไม่ต้องไปไปทุกข์ท้ออะไรหันมาพึ่งเราหันมาแสวงหาเราเราจะช่วยเจ้าเองแต่พวกเขาแทนที่จะทำแบบนั้นเขากลับหันไปหาคนอื่น พี่น้องครับทุกวันนี้นะพระเจ้าก็สัญญากับเราด้วยเหมือนกันนะ พระเจ้าสัญญากับเราว่าเมื่อเราเจอเรื่องที่กวนใจนะพระเจ้าบอกกับเราว่าอย่างนี้นะพี่น้องลองอ่านด้วยกันถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา ใครเล่าจะต่อสู้เราได้เห็นไหมพระเจ้าบอกว่าเฮ้ไม่ได้หมายความชีวิตเราจะไม่เจอเรื่องรบกวนใจไม่มีปัญหาไม่มีอะไรมาโจมตีหรือว่าคุกคามเราจะมีพระเจ้าบอกว่าแต่ว่าพระเจ้าบอกว่าถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราใครเล่าจะต่อสู้เราได้แสดงเขาจะมาเอ่อเหมือนกับว่ากระทบกระทั่งเราจะมาโจมตีเราจะมากวนใจเราแต่พระเจ้าบอกว่าถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา เราจะชนะ เอเมนไหมครับพี่น้องดังนั้นในข้อสามสิบเจ็ดนี่จากโรมบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ดกับสามสิบเจ็ดนะข้อสามสิบเจ็ดจึงบอกว่าในสถานการณ์ทั้งปวงนี้ ผมไม่รู้ทั้งปวงไหนบ้าง แต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นแหละพระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต เห็นไหมครับพี่น้องไม่ใช่พิชิตธรรมดานะคนธรรมดาเขาพิชิตกันแบบนี้แต่เรายิ่งกว่านั้นอีกเราเราเราเหนือกว่าเราทำได้มากกว่าไม่ใช่เพราะเราเอง โดยทางพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลายแม่พี่น้องครับ นี่เป็นพระสัญญาที่ยอดเยี่ยม แต่จริงๆนะพี่น้องบ่อยครั้งเนี่ยพวกเราก็ไม่ต่างอะไรจากคนยูดาห์ หรือคนที่อยู่ในเยรูซาเล็มตอนนั้น แทนที่เราเองจะพึ่งพระเจ้า เรากลับหันไปพึ่งอย่างอื่นแทน เรามาดูเรื่องราวของคนอิสราเอลหน่อย พระเจ้าตรัสเขาว่าไงเขาหันไปหาพึ่งพึ่งพระพึ่งบุคคลอื่นพึ่งสิ่งอื่นพระเจ้าเลยบอกเขาว่างี้วิบัติแก่ลูกหลานที่ดื้อรั้น พี่น้องพูดกับตัวเองหน่อยอย่าดื้อ เข้าใจไหมพูดยังไงพระเจ้าบอกอะไรคุณเชื่อฟังพระเจ้าอย่าไปเชื่ออย่างอื่นเข้าใจไหมแก่ผู้ซึ่งทำตามแผนการที่ไม่ได้มาจากเราทำสัญญาไมตรีโดยไม่ได้อาศัยวิญญาณของเราทำบาปซ้อนบาปผู้ลงไปยังอียิปต์โดยไม่ปรึกษาเราผู้มุ่งขอการอารักขาจากฟาโรห์ขอลี้ภัยใต้ร่มเงาของอียิปต์แหมพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าตำหนิเลยครับพี่น้องคุณสังเกตไหมเวลาคุณทำไม่ถูกพระเจ้าไม่ได้นิ่งเฉยนะพระเจ้าบอกตรงเลยไม่ใช่แบบนี้ไม่ถูกแบบนี้อย่าทำแบบนี้ พวกเราเนี่ยเวลาใครมาบอกเราตรงๆเนี่ยรับไม่ได้แล้วครับพี่น้องไม่ชอบคนนั้นอีกต่างหาก และอิสยาห์เลยทำนายผลไว้เลยว่าทำแบบนี้นะอะไรจะเกิดขึ้นทำอย่างที่ทำอยู่เนี่ยคือส่งกระบวนคาราวานไปนะนะเพื่อจะไปขอความช่วยเหลือจากอียิปต์เนี่ยรู้ไหมอิสยาห์หรือผู้นำเนี่ยหรือคนของพระเจ้าเนี่ยทำนายไว้เลยว่าผลจะเกิดขึ้นผลอะไรจะเกิดขึ้นบอกว่างี้พระดำรัสเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆแห่งเนเกบมีดังนี้ คณะทูตขนทรัพย์สมบัติมาบนหลังลา และบนโหนกอูฐ เดินทางผ่านดินแดนอันยากลำบาก และทุกลำเค็ญเนี่ยดูสิยอมลำบากเพื่อจะไปหาความช่วยเหลือจากที่อื่นนะแทนที่จะคุกเข่ากับพระเจ้าไม่เอาแดนแห่งราชสีห์และนางสิงห์แดนแห่งงูกะปะและงูแมวเสาโอ้โหผ่านความลำบากเยอะเหลือเกินเพื่ออะไร เพื่อไปยังชนชาติที่ ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ พูดง่ายๆบางครั้งเราเองใช้วิธีของเราใช้เอ่อเหมือนกับว่าตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึกของเราตามคำพูดของคนโน้นคนนี้แต่ไม่ได้แสวงหาพระเจ้าจริงๆทำไม่ได้ครับพี่น้องทำไม่ไม่ใช่สบายนะพี่น้องดูดูเหมือนตอนแรกอาจจะดูสบายดูดีแหมเป็นวงเป็นคาราวานกันเลยเดินกันไปมาดูเออกระเลิกใหญ่โตมากๆเลย แต่หารู้ไหมว่าอะไรรออยู่ข้างหน้างูแมวเซารออยู่ข้างหน้าความลำเค็ญรออยู่ข้างหน้าและไปเสร็จปรากฏว่าไม่ได้เกิดผลดีอะไรเลยช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นวิธีของพระเจ้า ปรากฏว่า พระเจ้าก็ส่งอิสยาห์เนี่ย นะฮะมาบอกฮะฟังไหมล่ะ ไม่ฟังครับพี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าพวกเขาไม่ฟังเสียงผู้รับใช้ต่อไป วันนี้พี่น้องครับขอระวังตัวนิดหนึ่งนะอย่ามาถึงขั้นที่คุณเองไม่ยอมฟังเสียงผู้รับใช้เลย อย่ามาถึงขั้นที่คุณเองไม่ยอมฟังศิษยาภิบาลเลยพี่น้องครับแต่ผมไม่แปลกใจหรอกถ้าเกิดคุณจะไม่ฟังนะเพราะแต่ก่อนเนี่ยเขาก็ยังไม่ฟังคนของพระเจ้าที่เป็นผู้เผยพระวจนะที่ใหญ่กว่าผมตั้งเยอะแยะเขายังไม่ฟังเลยวันนี้ถ้าเกิดจะมีบางคนไม่ไม่ฟังผมก็ไม่ไม่ไม่แปลกใจหรอกเพราะไม่ใช่เป็นเป็นครั้งแรกที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วแต่น่าเสียดายเท่านั้นที่คุณเองไปอยู่ในกลุ่มคนที่ไม่เชื่อฟังแค่นั้นเองน่าเสียดายพี่นะครับเพราะอะไรรู้ป่ะมันเกิดขึ้นในอดีตมาก่อนแล้วในสุดเขาไม่ฟังอิสยาห์ อ่าแล้วเขาพูดว่าไงรู้ป่ะเขาบอกกับเขาบอกกับผู้นำบอกกับผู้รับใช้พระเจ้าว่าไงรู้ป่ะ พวกเขาบอกผู้ทำนายว่าอย่าเห็นนิมิตต่างๆอีกต่อไปพูดง่ายๆอย่ามาบอกเรื่องเรื่องเอ่อเอ่อนิมิตที่มาจากพระเจ้าอย่ามาบอกเรื่องแผนการของพระเจ้าอย่ามาบอกเรื่องอะไรเลยไม่ต้องการจะฟังเขาไม่อยากฟังเสียงของผู้นำอีกต่อไปคุณรู้ป่ะเขาเขาไม่ยอมฟังแล้วอะแล้วจากนั้นแล้วบอกกับผู้เผยพระวจนะว่าอย่าแจ้งนิมิตถึงสิ่งที่ถูกต้องอีกเลยอ่ะเห็นไหมสังเกตไหมไอ้ที่ถูกๆที่เราจะบอกเขาฟังอย่ามาพูดอะไรไม่ฟังแล้วขอให้บอกแต่เรื่องที่น่าฟังเผยพระวจนะเป็นภาพฝันมายาต่างๆเถิดพูดง่ายๆว่าเห็นด้วยกับเขานะให้เขาทำในสิ่งที่เขาต้องการทำพูดเลยก็ให้มันเข้ากับที่เขาต้องการหน่อยเขาจะไม่ยอมฟังเสียงผู้รับใช้ วันนี้พี่น้องครับก็ขอเตือนกันหน่อยเนาะ อย่าเป็นแบบนี้เลยเพราะอะไรรู้ป่ะอย่ามาถึงจุดที่เราเองไม่ยอมฟังเสียงของผู้นำไม่ฟังเสียงศิษยาภิบาลที่พระเจ้าใช้ คุณเรื่องผมเองเนี่ยนะไม่ได้เอาเอาเอาความคิดความรู้สึกตัวเองมานั่งแชร์นะก็พูดจากพระคำของพระเจ้านี่แหละให้พี่น้องฟังทุกอาทิตย์ทั้งวันอาทิตย์ทั้งกลุ่มเซลล์บ้างทั้งตอนเช้าอธิษฐานบ้างทั้งตอนเย็นที่ออกรายการบ้าง ก็พูดถ้อยคำของพระเจ้าเท่านั้นแหละ แต่น่าแปลกใจนะหลายคนชักไม่ยอมฟัง อ้าไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่ฟังอะไรจะเกิดขึ้นเอามาดูในพระคัมภีร์ว่ากันว่าพระเจ้าบอกว่าไงนี่ผู้เผยพระวจนะบอกนะถ้าเกิดไม่ฟังนะนี่คือสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า เนื่องจากเจ้าละทิ้งถ้อยคำนี้ไปวางใจการกดขี่ข่มเหงพูดง่ายไปมองปัญหาดูใหญ่โตมากแล้วกลัวปัญหาและพึ่งพากลอุบายพูดง่ายไปพึ่งพาคนอื่นที่เหมือนกับว่าดูเหมือนดีแต่ว่ามันมาจากกลอุบายความคิดของตัวเองบาปนี้จะเป็นดั่งกำแพงสูงสำหรับเจ้าโอ้โหไม่ธรรมดา เดี๋ยวนะเวลาคุณไม่เชื่อฟังคนของพระเจ้าไม่เชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้ามันบาปนะครับพี่น้องมันบาปและมันจะเป็นกำแพงไม่ใช่กำแพงเตี้ยๆที่คุณจะกระโดดข้ามมันง่ายๆมันจะเป็นกำแพงสูงสำหรับเจ้าซึ่งแตกกระเทาะออกแล้วก็จะล้มคลื่นทันทีในชั่วพริบตา ผมเห็นมาเยอะแล้ว คนที่ไม่ค่อยชอบฟังคำของพระเจ้าคนของพระเจ้าอวดเก่งอวดดีอวดรั้นคิดว่าตัวเองฉลาดคิดว่าตัวเองถูกต้อง แล้วก็ทำสิ่งที่มันมันเห็นอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เป็นแผนการของพระเจ้าไม่ใช่มาจากพระเจ้าพระคัมภีร์ว่าอย่างนี้มันแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหมือนเครื่องปั้นดินเผา ที่ถูกทุบละเอียดอย่างไม่ปราณีจนหาเศษสักชิ้นที่พอจะไปเอ่อเหมือนกับช้อนถ่านจากเตาไม่ได้พี่น้องเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยปกติมันก็ทุบลงไปก็แตกแล้วแต่นี่ไม่ใช่แตกธรรมดาแตกแบบละเอียดเลยไม่เหลือแม้กระทั่งสักอะไรนะสักสักสักเหมือนกับเป็นแผ่นเท่าฝ่ามือเพื่อจะไปช้อนขี้เถ้าช้อนถ่านได้มันมันละเอียดขนาดนั้นคือพวกนี้ไม่เหลือซากเลยแล้วเอาไปลองน้ำนิดนึงจากบ่อก็ไม่ได้เลยโอ้โหแบบมันมันหมดรูปเลย โอ้พี่น้องครับขอพระเจ้าปกป้องพี่น้องอย่าดื้อดึงอย่าไปทำตามใจตัวเองอย่าถึงขั้นไม่ยอมฟังเสียงผู้เลี้ยงไม่ยอมฟังเสียงศิษยาภิบาลของคุณที่กำลังสอนพระคำของพระเจ้าอยู่แล้วก็ทำตามใจอวดดีอวดรั้นคิดว่าตัวเองถูกคิดว่าตัวเองดีแล้ววันหนึ่งคุณจะมานั่งเสียใจว่าทุกอย่างมันจะแหลกละเอียดจนกระทั่งคุณเองไม่เหลือเป็นชิ้นแล้วก็ตักน้ำยังไม่ได้เลย โหฟังแล้วไม่ได้ขู่กันนะพี่น้อง นี่อ่านจากพระคัมภีร์ให้ฟัง จากนั้น ผมชอบตอนตอนตอนนี้เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้พูดถึงปัญหาเท่านั้นพระเจ้าชอบพูดวิธีแก้ปัญหาเอเมนไหมครับพี่น้องงั้นวันนี้เราก็สบายใจโอ้พงษ์เจ้าค่ะที่ผ่านมาลูกอาจจะดื้อๆไปหน่อยลูกอาจจะออกนอกลู่นอกทางไปหน่อยแต่ว่าคุณรู้ป่ะพระเจ้าบอกวิธีแก้ไว้ด้วยว่าแก้ยังไง จากนั้นพระเจ้าบอกวิธีแก้ว่าอย่ามีเรื่องกวนใจให้ทำยังไงจึงจะได้กลับมีกำลังขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องพระเจ้าบอกว่าพระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลตรัสว่าโดยการกลับใจ และการหยุดพัก เจ้าจะรอดอืม กำลังของเจ้าอยู่ที่การสงบนิ่งและการวางใจ แต่อย่างที่ผมบอกแล้วแหมถ้ามันหยุดตรงนี้ก็ดีแต่พระบิดากลับพูดต่อว่าแต่เจ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย ผมขอให้พี่น้องเนี่ย ลบบรรทัดนี้ประโยคนี้ออกไปจากใจ ให้เก็บประโยคข้างบนไว้และเอามาทำในชีวิตเพื่อไอ้ข้างล่างนี้จะได้ไม่ต้องมาประยุกต์ใช้กับเราเพราะว่าเราไม่ไม่ได้เข้าข่ายพวกนี้โอเคไหมครับพี่น้องทีนั้นจึงกลับมาที่คำถามเดิม มีเรื่องรบกวนใจไหม นะครับพี่น้องในเวลานี้พอจะมีเรื่องรบกวนใจบ้างหรือเปล่า ผมก็ต้องบอกว่าจริงๆนะบางคนเนี่ยก็กำลังเจออยู่จริงๆนะ บางคนถ้าไม่มีเรื่องรบกวนใจนะสรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าแต่อย่าคิดว่าคุณเองจะเป็นแบบนั้นตลอดไปเพราะตราบใดที่เราอยู่ในโลกนี้มันก็จะมีนู่นนี่นั่นเข้ามาเราไม่ได้ไปทำเรื่องไม่ดีแต่ก็จะมีคนอื่นทำหรือว่าเราเองเนี่ยต้องไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่เราเองไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นคนอื่นสร้างขึ้นมาแต่เราก็ต้องติดเลขท้ายไปด้วยหรือว่าติดหางแถวไปด้วย วันนี้พี่น้องครับคุณกำลังเจอเรื่องรบกวนอยู่บ้างหรือเปล่าในครอบครัว มีเรื่องรบกวนใจไหม ลูกๆเกเรหรือเปล่าห่างไกลจากพระเจ้าไหมสามีคุณยังรักกันดีอยู่ไหมหรือเขานอกใจหรือเขาไม่ค่อยจะเข้าใจเราเท่าไหร่หรือภรรยาที่ผ่านมาบางคนอาจจะไม่ค่อยจะขยันเอาการเอางานขอแต่แบมือจากสามีอย่างเดียวผมไม่ได้หมายความว่าพูดแบบนี้แล้วภรรยาบางคนเขาก็ดูแลลูกอยู่นะแต่บางคนนะพี่น้องคือแกไม่เอาอะไรสักอย่างหนึ่งและมีหนำซ้ำยังจู้จี้ขี้บ่นอีกมันก็กวนใจนี่เป็นเรื่องกวนใจที่อาจจะเกิดขึ้นในครอบครัวในที่ทำงานมีเรื่องกวนใจบ้างไหม เป็นไงบ้างยอดขายเป็นยังไงบ้างขายของได้ไหมแล้วก็เรากับเพื่อนร่วมงานเป็นยังไงบ้างนะมีใครบางคนมาพูดรบกวนใจคุณไหมหรือทำสิ่งที่รบกวนใจบ้างหรือเปล่า และบางครั้งมันอาจจะรบกวนใจจนเราท้อและหมดเรี่ยวหมดแรงวันนี้เนี่ยขอแนะนำสี่อย่างที่สำคัญสู่พลัง ที่ช่วยให้เราเองเนี่ยพิชิตสิ่งรบกวนได้ อ่านอีกครั้งหนึ่งพระคัมภีร์บอกงี้พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลตรัสว่าโดยการกลับใจและการหยุดพักเจ้าจะรอด กำลังของเจ้าอยู่ที่การสงบนิ่งและการวางใจ แต่เจ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยเอาละถ้าเกิดเราเจอเรื่องรบกวนใจไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เราควรทำไงเพื่อเราจะมีกำลังเพื่อเราจะสามารถพิชิตสิ่งรบกวนใจหนึ่งคือกลับใจใหม่พระคัมภีร์บอกว่าโดยกลับใจใหม่ โอเคไหมครับพี่น้องตามบริบทนี้กลับใจหมายความว่าไงหมายความว่ายูดาห์กษัตริย์ของยูดาห์ต้องเรียกขบวนคาราวานที่กำลังไปอียิปต์กลับมาให้หมดเพราะว่าขืนไปต่อเจอปัญหาเนี่ยพังแน่ๆเดือดร้อนแน่ๆต้องมีการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางจากทิศที่ไม่ถูกต้องเราต้องกลับทิศใหม่ต้องเหยียบเบรกต้องหยุดสิ่งที่ทำและกลับมาทำสิ่งที่ถูกต้องและถ้าไม่กลับใจก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเลยดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดคุณเองกำลังทำอะไรบางอย่างที่มันรู้ว่าไม่ใช่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่าฝืนทำต่อ อย่าฝืนทำต่อให้หยุดซะและกลับใจใหม่ซะสารภาพบาปกับพระเจ้าซะแล้วขอพระเจ้าเข้ามาชำระล้างใจ แล้วถ้าเกิดคุณยังไม่รู้จักกับพระเจ้ากำลังเดินทางไปสู่ถนนแห่งความตายอยู่ในบาปอยู่กลับใจใหม่ซะและหันมาหาพระเยซูและบอกพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดด้วยหนึ่งคือกลับใจสองคือหยุดพักพระคัมภีร์บอกว่านะโดยการหยุดพักโดยการกลับใจและการหยุดพักเจ้าจะรอด หยุดพักในที่นี้หมายความว่าไม่ต้องไม่ใช่หมายความว่าไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ใช่หยุดพักในที่นี้หมายความว่าคุณจะทำอย่างดีที่สุดเท่าที่ทำได้ โดยวางใจในพระเจ้าแล้วละผลลัพธ์ไว้ที่พระองค์เอาอีกครั้งหนึ่งนะหมายความว่าคุณจะทำอย่างดีที่สุดเท่าที่คุณทำได้โดยวางใจในพระเจ้าแล้วละผลลัพธ์ไว้ที่พระเจ้าหรือที่พระองค์เอเมนไหมครับพี่น้องแล้วทำไมเราถึงหยุดพักได้ทำไมเราถึงวางภาระได้หมายความว่าหลังจากเราทำทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้ว บางคนเนี่ยทำทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วกลางคืนมันนั่งกุ้มอีกนั่งรู้สึกมันโดนรบกวนใจจากสิ่งที่มันเหมือนกับว่ามันมันรู้สึกเหมือนกับมันมันสะกิดใจอยู่แต่พระเจ้าบอกว่าคุณเองหลังจากทำทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วที่คุณทำได้ฉะนั้นให้ละทุกอย่างไว้ผลลัพธ์ไว้ที่พระเจ้าบอกพระองค์เจ้าข้าพเจ้าขอฝากทุกอย่างไว้กับพระองค์ให้พระองค์ทรงทำด้วยดังนั้นคำถามคือทำไมเราจึงหยุดพักได้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะพระเยซูเป็นองค์เจ้าชีวิตแปลว่าพระองค์เป็นผู้ครอบครองเหนือทุกอย่าง เห็นไหมครับพี่น้องพระองค์ทรงเป็นผู้ครอบครองเหนือทุกอย่างพูดง่ายพระองค์จะจัดการเราเรียกว่าเป็น sovereign Lord sovereign Lord หมายความว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ครอบคลุมปกคลุมเหนือทุกอย่างดังนั้นเราสามารถวางไว้ที่พระองค์และพระองค์จัดการได้ในสิ่งที่เราทำไม่ได้พระคัมภีร์เลยบอกว่างี้จงมอบภาระของท่านไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะทรงค้ำชูท่านไว้พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้คนชอบธรรม ล้มลง จากสดุดีบทที่ห้าสิบห้าข้อยี่สิบสองเห็นไหมครับพี่น้องดังนั้นคำถามไม่ใช่อะไรอยู่ในความคิดของคุณเพราะว่าอาจจะมีหลายอย่างอยู่ในความคิดของเราแต่คำถามที่สำคัญคือใครกำลังปกครองความคิดของเรา อะไรอยู่กลางความคิดของเราอะไรอยู่กลางใจของเราและเมื่อเราเติมใจของเราด้วยการปกครองด้วยความยิ่งใหญ่ด้วยความ รักความห่วงใยของพระเจ้าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเราจะหยุดพักได้ เห็นไหมครับพี่น้องเราจะสงบได้เหมือนกับมาร์กาเร็ตวิลเลียมที่ผมเองเคยเล่าให้คุณฟังนะพี่น้องที่ที่เรือแตกนะพี่น้องแล้วก็ มีคนอยู่ในเรือชูชีพด้วยกันสิบสองคนแล้วตอนหลังเรือเรือใหญ่แตกแล้วเขาอยู่ในเรือชูชีพด้วยกันแล้วก็ถูกน้ำซัดทะเล ทะเลซัดออกไปกลางทะเลนะแล้วก็กลางค่ำกลางคืนเหนื่อยหนาวกลัวแล้วก็ทุกคนก็ว้าวุ่นใจไม่มีความสงบมันเหมือนกับมีสิ่งรบกวนใจจะอยู่หรือจะรอดหรือจะยังไงกันแน่แต่มาร์กาเร็ตวิลเลียมกลับบอกให้ทุกคนไว้วางใจในพระเจ้าและสงบ นะแล้วเธอก็ร้องเพลง hymn บอกว่าโอ้จงหยุดพักในพระเจ้ารอคอยพระองค์ด้วยใจเพียรทนเธอร้องเพลงกลางคืนอยู่คนเดียวให้สิบเอ็ดคนที่อยู่ในเรือชูชีพแล้วก็ร้องเพลงไปตอนเช้าขึ้นมาปรากฏว่ามีเรือนะพี่น้องนะลำอื่นมาออกมาตามหามันมีหมอกเยอะนะแล้วปรากฏว่าเรือลำนั้นเนี่ยได้ยินเสียงร้องเพลงของมาร์กาเร็ตวิลเลียมนะพี่น้องแล้วจากนั้นเขาก็หันหูเรือมาตามเสียงและจนกระทั่งเจอตัวคนเหล่านี้ปรากฏว่าคนเหล่านี้รอดได้เพราะความเชื่อของมาร์กาเร็ตวิลเลียมที่เธอนะครับพี่น้องหยุดพักมอบภาระกับพระเจ้า ที่เหลือพระเจ้าช่วยให้รอดแต่ในวันนี้โดยการกลับใจและการหยุดพักเราจะรอดเอเมนไหมครับพี่น้องในวันนี้มอบภาระไว้กับพระเจ้าคุณทำส่วนของคุณที่ทำได้ที่เหลือฝากไว้กับพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องและสามคือหนึ่งกลับใจสองหยุดพักสามสงบนิ่งพระบิดาว่านะฮะกำลังของเจ้าอยู่ที่การสงบนิ่งพูดพร้อมกันสงบนิ่ง พี่น้องเวลาคุณสงบเนี่ยมันดีอย่าง ไม่ใช่สงบเพื่อตัดเสียงรบกวนเท่านั้นแต่สงบเพื่อเราเองจะได้ยินเสียงพระเจ้า ผมเนี่ยนะครับพี่น้องมี ไอหูฟังที่เขาเรียกเป็น noise cancelling headphone เนี่ยนะครับพี่น้องเวลาเปิดปั๊บนะครับพี่น้องเวลาคุณเปิดไอ้ระบบระบบตัดเสียงรบกวนเนี่ยมันก็จะตัดเสียงรบกวนอื่นๆออกไปหมดเลยแล้วคุณก็จะฟังเสียงที่มันมาจากมาจากไอโฟนมาจากไอไอแหล่งเสียงหรือเพลงเนี่ยได้อย่างไพเราะเพราะพริ้งมากๆมันฟังชัดแจ๋วแหววเลยนะครับพี่น้องมันสุดยอดมากๆเลย ดังนั้นวันนี้พี่น้องอาจจะต้องมีช่วงสงบนิ่งมีที่สงบนิ่งเช่นที่บ้านของเราที่กลุ่มเซลล์ของเราหรือว่าที่ห้องนอนหรือไปในห้องครัวหรือในวันอาทิตย์ที่คุณจะมาโบสถ์แล้วมาสงบใจฟังเสียงพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวสงบใจฟังถ้อยคำของพระเจ้าเหมือนพระเยซูห้ามลมห้ามฝนบอกว่าเงียบจงสงบนิ่งเดี๋ยวนี้พระองค์ไม่ได้แค่ห้ามลมห้ามฝนแต่บอกสาวกที่กำลังว้าวุ่นใจบอกว่าจงสงบเถิดและฟังเสียงพระองค์พระคัมภีร์บอกว่าจงนิ่งสงบและรู้ว่าเราเป็นพระเจ้าดังนั้นวันนี้หนึ่งคือกลับใจสองหยุดพักสามสงบนิ่งสี่วางใจพระคัมภีร์บอกว่าโดยการกลับใจการหยุดพักเจ้าจะรอดแต่กำลังของเจ้าอยู่ที่การสงบนิ่งและการวางใจวันนี้พี่น้องครับวางใจพระเจ้ายอดเยี่ยมเวลาคุณเองเนี่ยได้ยินเสียงพระเจ้านะ นะแล้วก็คุณวางใจชีวิตคุณเองจะไปถูกทิศทาง และพระคัมภีร์บอกอย่างนี้นะไม่ว่าท่านจะหันไปทางซ้ายหรือทางขวา หูของท่านจะได้ยินเสียงข้างหลังกล่าวว่านี่คือหนทาง จงเดินไปทางนี้เถิดและเมื่อพระเจ้าบอกนะเชื่อตามนั้น เห็นไหมครับพี่น้องเชื่อตามนั้นและคุณจะเห็นผลเกิดขึ้นอาเมนไหมครับพี่น้องแต่ในวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยพวกเราที่เราเองจะกลับใจ ที่เราเองจะหยุดพัก ที่เราจะนิ่งสงบที่เราจะนะครับพี่น้องที่เราจะวางใจอย่าเป็นเหมือนคนคนหนึ่งนะครับพี่น้องโอ้โหอายุมากแล้วนะตัวเองก็เป็นเหมือนกับกระเพาะมีปัญหากระเพาะปัสสาวะมีปัญหา แต่เขาไม่ไว้วางใจหมออ่ะทำไมรู้ป่ะเขาเลยผ่าตัดตัวเองอ่ะพี่น้องครับเพราะไม่ไว้วางใจหมอไม่ไว้วางใจโรงพยาบาลแกผ่าตัดตัวเองแล้วเกิดอะไรขึ้นตายอ่ะครับพี่น้องติดเชื้ออักเสบตายแล้วคนมาชันสูตรศพบอกว่าโอ้โหนี่เป็นถ้าเกิดเขาไว้ใจหมอไว้ใจโรงพยาบาลนะเรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายๆแก้ไขไม่ยากเลยเขาคงจะไม่ต้องมาจบชีวิตแบบนี้มันให้หมอเขาจัดการก็จบแล้วมันก็ดีแล้ว จำไว้ว่าครับพี่น้องคุณเองเนี่ยจะต้องนะไม่ลืมที่จะไว้วางใจพระเจ้าอย่าลืมนะพี่น้องกลับใจ นำไปสู่การหยุดพักไปสู่การสงบไปสู่ความวางใจและผลที่ได้คือกำลัง แล้วผมอยากจะถามหน่อยตอนนี้คุณอยู่จุดไหน ต้องกลับใจไหม หรือจุดที่ว่าเราต้องมีการวางภาระหยุดพักและวางภาระบางอย่างหรือคุณอยู่ในจุดที่คุณเองต้องต้องต้องฝึกที่จะสงบบ้างหรือคุณอยู่ในจุดที่ต้องไว้ใจพระเจ้าไว้ใจพระเจ้า และพี่น้องถ้าเกิดคุณทำแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเราจะมีกำลังเหนือสิ่งรบกวนทุกอย่างเห็นไหมครับพี่น้องวันนี้ผมเองอยากให้พี่น้องเนี่ยมีความมั่นใจนะถ้าเกิดยังไม่กลับใจจงกลับใจใหม่ซะเห็นไหมครับพี่น้องจากอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ถูกไม่ควรผิดทิศผิดทางไปกลับมาทำให้มันถูกซะนะแล้วเกิดวันนี้มีความว้าวุ่นใจพระเจ้าบอกทำไมพี่น้องแบกภาระหนักอยู่คนเดียวพระเจ้าบอกให้เราเองวางภาระไว้ที่พระเจ้าทำสิ่งที่คุณทำได้ฉะนั้นมอบทุกอย่างให้กับพระเจ้าพระองค์จะช่วยลูกด้วยสงบนิ่งฟังเสียงพระเจ้าแล้วเมื่อพระเจ้าบอกอะไรให้เราทำตามพี่น้องครับคุณจะมีกำลังขึ้น คุณจะแฮปปี้คุณจะสู้ได้ทุกอย่าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันผมอยากจะอธิษฐานอวยพรพี่น้องในเวลานี้ พระบิดาจะขออธิษฐานอวยพรพี่น้องในวันนี้ บางคนอาจจะกำลังเจอเรื่องหนักเรื่องรบกวนใจ ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยด้วยพระเจ้าที่พี่น้องจะไม่รู้สึกท้อไม่รู้สึกเหนื่อยล้าไม่รู้สึกแย่ ไม่รู้สึกกังวลขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยให้พี่น้องเนี่ยได้พร้อมจะกลับใจใหม่พร้อมที่จะ ละความวิตกกังวลไว้กับพระองค์มอบภาระให้กับพระองค์และขอให้เราเองสงบนิ่งฟังเสียงพระเจ้าและพร้อมที่จะไว้วางใจพระเจ้าและเมื่อเราไว้วางใจพระเจ้าเราเชื่อเราจะมีกำลังที่จะทำสิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้าได้ พระเจ้าอธิษฐานอวยพรทุกคนด้วยในนามของพระเยซู อาเมน และถ้าพี่น้องยังไม่รู้จักกับพระเจ้านะครับพี่น้องให้ในคนในกลุ่มเซลล์นำพี่น้องต้อนรับพระเยซูเข้ามาในใจในวันนี้ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับอย่าลืมตอนท้ายเราจะมีโอกาสได้แบ่งปันซึ่งกันและกันแล้วก็หนุนน้ำใจกันและกันมาบอกกันและกันว่าเรามีเรื่องรบกวนใจอะไรอยู่หรือเราเคยมีประสบการณ์อะไรหรือกำลังเจออะไรอยู่ในเวลานี้แล้วเรามาลองใช้สี่ขั้นตอนนี้ทำด้วยกันเพื่อเราจะมีกำลังขึ้นและจากนั้นอธิษฐานเพื่อซึ่งกันและกันอวยพรกันและกันเอเมนไหมครับพี่น้องแล้ววันอาทิตย์ตั้งใจไปโบสถ์อย่าพลาดเด็ดขาดเอเมนไหมครับพี่น้องไปคริสตจักรของพระเจ้าวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับสวัสดีครับผม